สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Deaw4ST นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำสกิลคลาส Fighter นะฮะสาย Knuckle นั่นเองนะครับผม มาเรามาทำความรู้จักสกิล ของคลาสนี้กันนะครับผม เริ่มด้วยสกิลแรกกันเลย Overload นะฮะ สกิล Overload เนี่ยเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้กดใช้งาน ใช้ได้ก็ต่อเมื่อเป็น Main Class เท่านั้นนะครับผม ซึ่งสกิลนี้พอกดแล้ว เราจะสร้าง damage ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่เราก็จะโดนโจมตีแรงขึ้นด้วย นะฮะเป็นสกิลที่ไว้ใช้รีด damage ได้ดีมากๆ สกิลต่อไปครับผม Overload Endurance นะฮะ สกิลนี้นะครับผมถ้าเราอยู่ในโหมด Overload แล้วเราโดนความเสียหาย เราโดนความเสียหายแรงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเกิดเราโดนความเสียหายถึงตายนะครับผม เราจะไม่ตายนะ เลือดเราจะเหลือ1นะครับผมแล้วเป็นอมตะ5วินาที นะครับผมเป็นสกิลที่ค่อนข้าง ช่วยเราได้ดีมากๆนะครับตอนอยู่ในสถานะ Overload สกิลต่อไป Defeat นะครับผม Advantage นะครับผม เมื่อศัตรูอยู่ในสถานะล้มลง นะฮะ เราจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นสกิลนี้จะเป็นสกิลติดตัวนะครับผมใช้ได้ทั้ง Main Class และ Sub Class นะครับแต่ Sub Class จะทำ damage ได้น้อยกว่า Main Class นะฮะ สกิลต่อไปครับ Defeat PP Recovery นะฮะสกิลนี้นะครับผมถ้าศัตรูล้มลงแล้วเราทำ damage เนี่ยจะฟื้นฟูค่า PP ให้เรานั่นเอง นะครับผม PP ก็คือที่เอาไว้ใช้สกิลต่างๆนะฮะค่า PP ใช้ได้ทั้ง Main Class และ Sub Class เลย นะครับผมแต่เหมือนเดิมฮะ Sub Class ได้ผลน้อยกว่า ต่อไปครับผมเป็นสกิล Fighter Skip Art นะฮะ สกิลนี้นะครับผมจะช่วยเราข้าม Animation นะครับผม ปกติแล้วสกิลของ Fighter สาย Knuckle นะครับผมจะเป็น Animation ยาวๆนะครับผมถ้าเราอัพสกิลนี้ มันจะข้าม Animation ของช่วงแรกไปแล้วโจมตีเป็น ช่วง Animation ส่วนหลังแทนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน นะครับผม ปกติ shift คลิกซ้ายนะฮะจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ uppercut แต่ครับผมถ้าเราอัพสกิลนี้นะฮะเวลาที่เรากด shift คลิกซ้ายจะเป็น uppercut เลย อย่างเช่นสกิลคลิกขวาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะข้ามเลยเช่นกัน จะเป็นการต่อยรุนแรงทันที นะครับผมรวมถึง shift คลิกขวาด้วยนะครับ ปกติจะพุ่งไปแล้วก็ต่อย ก็จะเป็นการต่อยเลย นี่คือสกิล Fighter Skip Art นะครับผม แต่ถามว่าเอ้า ถ้าเราอัพสกิลนี้ไปแล้วอ่ะ อย่างนี้เราก็ใช้ ท่าทั้งหมดเลยของมันไม่ได้ใช่ไหม ยังได้อยู่นะฮะ เพียงเรากดปุ่มทิศทางในการตอนที่เรากดสกิลไปด้วย อย่างเช่น พอเราอัพสกิลนี้ใช่ไหม shift คลิกซ้ายของเราจะ uppercut เลย ให้กดปุ่มทิศทางด้วยครับ อย่างเช่น Shift W คลิกซ้าย มันก็ยังคงเป็นท่าใหญ่เหมือนเดิม นะฮะ ต่อไปเป็นสกิล Knuckle Attack Extra นะครับ ปกติเวลาที่เราโจมตีปกติเนี่ย มันจะโจมตี 4 ครั้งนะฮะ 1 2 3 4 แบบนี้ นะครับผม ถ้าเราอัพสกิลนี้นะฮะ มันจะเพิ่มการโจมตีปกติครั้งที่ 5 แล้วก็เป็น damage ที่แรงมากๆนะครับ จะเป็นอย่างนี้แทน ต่อไปเป็นสกิล Same as Skip Attack Fighter นะครับผม สกิลนี้นะฮะ ถ้าเราใช้สกิลใดๆก็ได้นะครับผม เหมือนกัน 2 ครั้ง นะครับ เหมือนกัน 2 ครั้งนะครับ เวลาที่เราโจมตีปกติเนี่ย มันจะเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 ทันที เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ สมมติว่าผม shift คลิกซ้าย 2 ทีนะ โจมตีปกติ 3 4 แล้วก็โดดต่อยครั้งที่ 5 เลย เห็นไหมฮะ เอาไว้ใช้ combo ในการรีด damage ได้เลย นะครับผม สกิลต่อไปครับ Another Art Skip Attack Fighter นะฮะ สกิลนี้ถ้าเกิดเราใช้สกิลที่ไม่เหมือนกัน นะครับผม แล้วเราโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีครั้งที่ 4 เลย เดี๋ยวทำให้ดูนะ 4 5 เลย เห็นไหมฮะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ สกิลต่อไปครับผม Knuckle Sway Counter นะฮะ สกิลนี้นะครับผม ถ้าเรากด สกิล Knuckle Sway นะครับ จะเป็นการเคาน์เตอร์ แล้วสร้าง damage นะครับผม ค่อนข้างแรงเลยนะ นี่นะครับผมสำหรับสกิล Knuckle Sway Counter นะฮะ ถ้าเกิดกดตรงจังหวะมันจะเป็นการ counter damage สกิลต่อไปนะครับผมเป็นสกิล Knuckle Sway Counter Plus นะครับผม พอเรากด counter ได้แล้วนะครับผม เราสามารถกดสกิล counter อีกทีหนึ่งเพื่อสร้าง damage อีกครั้งหนึ่งได้นะฮะ ก็คือการกดเคาน์เตอร์2ครั้งนั่นเอง หนึ่งแล้วกดเคาน์เตอร์ทีหนึ่งเห็นไหมฮะ จะสร้าง damage counter 2ครั้งได้นะครับ ต่อไปเป็นสกิล Knuckle Attack Switch นะครับผม เมื่อเรากดเคาน์เตอร์ติดแล้วนะครับ ถ้าเราโจมตีปกติ จะเป็นการโจมตี ครั้งที่ 5 ทันทีนะฮะ นี่ฮะแล้วกดโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีครั้งที่ 5 ทันที เมื่อเราอัพ skill Knuckle Sway Counter แล้ว Knuckle Sway Counter Plus แล้ว แล้วก็ Knuckle Attack Switch แล้วนะครับ เราสามารถทำ combo counter โดยการกันเพียงครั้งเดียวได้นะครับผม โดยการกด Counter พอ Counter ติดเรากด Counter อีกทีหนึ่งเพื่อสร้าง damage แล้วกด normal attack อีกทีหนึ่งจะเป็นการโจมตีครั้งที่ 5 ได้นะครับ มาลองดูกัน 1 2 แบบนี้ครับผม โอเค วันนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวผมจะทำไกด์ของคลาส อื่นๆมาเพิ่มนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม แล้วเจอกันฮะ